สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแจ้งเตือนนะครับ เรื่องของ Shopeefood นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนตุลานะครับ ใส่แมสก่อน เช้านี้ต้องเอาของ Lazada มาส่งที่ Lotus Express ฝนตกต้องขับรถออกมา คือในตัวของ Shopeefood เนี่ยเมื่อวานที่อบรมนะครับ ระวังนะครับ ถ้าคุณไปซื้อกล่อง สมมุติว่าอ่ามีคนสั่งกล่อง Shopeefood มาขายอะครับ เช่นขายในพวกแบบกลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระวังไว้นะครับว่า เพราะว่าคุณเวลาคุณสั่งสั่งกล่องจาก Shopeefood เนี่ย คุณต้องสั่งเป็นเซตนะครับ ก็คือเซตขั้นต่ำก็คือหกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบ ก็จะมีเสื้อแขนยาวที่ไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คเก็ตนะครับ ที่เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับ แล้วก็กล่องใบเล็กที่แบบผมก็สั่งเซตเนี้ยมาแหละ คุณต้องหมายเหตุชื่อลงไปในในตัวของหมายเหตุในในการสั่งซื้อด้วย ถ้าคุณที่ได้อบรมผ่านซูมเนี่ยก็น่าก็ก็น่าจะรู้ มีบางคนสั่งกล่องมาแล้ว แล้วเอามาขายขายต่อนะครับ อย่าซื้อนะครับ ถ้าคุณจะขับ Shopeefood อ่ะ อย่าไปซื้อนะ ปัญหาคือว่าถ้าคุณซื้อเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ลงทะเบียนกับแอดมินใน ไลน์ โอ เอ หรือ ไลน์ ไลน์ แอด Shopee เนี่ย คุณจะไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์การวิ่งนะ คุณจะคุณก็ต้องสุดท้ายคุณก็ต้องสั่งใหม่ เพราะว่าหนึ่งเขาจะเอาเลขเลขตัวของเลขคำสั่งซื้อใน Shopee อ่ะ ไปลิงก์กับตัวของอ่าโปรไฟล์แอปพลิเคชันของ Shopeefood ด้วยตามที่อบรมมานะ เพราะว่ามันเมื่อวานผมสั่งเพราะว่าทีแรกผมก็จะสั่งแต่ผมก็รอก่อน รอให้ได้โปรสิบห้าเนี่ยสิบห้าเมื่อวานก็คือว่าสิบห้าอ่าตัวครึ่งเดือนมันจะมีโปรลดใช่ปะผมก็รอ แล้วผมว่ารออีกทีแล้วกัน รออบรมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยสั่งนะครับ ในอบรมก็จะบอกว่าให้คุณหมายเหตุชื่อและเบอร์โทรลงไปหมายเหตุเวลามันจะมีหมายเหตุว่าว่าให้ทางร้านค้าเห็นหรืออ่าตัวของคนพัสส่งพัสดุเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคุณต้องแคปหน้านั้นน่ะ ส่งไปให้ ไลน์ โอ เอ หรือแอดมินใน ไลน์ แอดเนี่ยด้วยนะครับ เพื่อให้เขาอ่ะไปเอาข้อมูลว่าคุณน่ะได้สั่งเสื้อจากตัวของ Shopee แล้ว จาก Shopee Mall ที่เขาทำการไอ้นี่แล้วอย่าไปสั่งกับอย่างอื่นนะ แนะนำให้สั่งจากตรงนี้ก่อน เพราะเริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นผิดพลาดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีปัญหาและยุ่งยากวุ่นวายมากนะครับ ยังไงก็แนะนำตรงนี้ก่อนนะครับว่าให้สั่งจาก Shopee ก่อนนะครับ แล้วก็หมายเหตุตามอบรมให้เสร็จก่อนนะแล้วคุณค่อยสั่ง ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะยังไงผมมองว่า เริ่มแรกอ่ะมันก็ต้องอยู่ในเมืองก่อน จะไม่ได้ไปอยู่ชานเมืองแน่นอนเพราะว่ายังไงก็ต้องในเมืองก่อนอยู่แล้ว นะครับก็อบรมให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยสั่งผมว่าชุดอ่ะเขามีเพราะว่าน่ะ ผมสั่งไปแล้วไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่ะหมด ผมก็แจ้งไปในแชทของ ร้าน Shopee ที่ทาง Shopee ขายกล่องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเพิ่มจำนวนให้ แสดงว่าของเขามีพร้อมอยู่แล้ว นะครับยังไงก็อย่าลืม นะครับสั่งซื้ออย่าไปซื้อทางผ่าน Facebook ที่เอาเข้ามาขายนะอย่าเพิ่งไปซื้อซื้ออันนี้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้า ทางแอดมินไม่มีข้อมูลตรงนี้เขาไม่เปิดระบบให้นะ คุณไปซื้อทางในกลุ่ม Facebook นี่ฟรีนะต้องไปขายต่อนะครับ อาจจะในราคาที่แบบ ไม่ได้เท่าไม่ได้เท่าเดิม <coughs> ไม่ได้เท่าเดิมเลยนะ โอเควันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละมาเตือนไว้เมื่อวานเขาเพิ่งอบรมมาหนึ่งชั่วโมง ง่ายๆไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ